สวัสดีครับมาอีกแล้วครับ วิถีควาญชราพาช้างมากินหญ้า มากินหญ้าในป่า มามาพ่อ มาพ่อหญ้าสันๆเพิ่นกิน เออ หญ้าเงาๆก็บ่กิน ไปกินเด้อลาเด้อมันสิเต็มท้อง คันหญ้าเงามันสิเต็มท้องไว้ มันสิได้กลับเร็ว กินสันๆนะท่านละมันจังสิบ่ได้กินหลาย มันได้อยู่โดน พอได้ทรมานคนแน่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง จะแม่นบ่ได้ดังใจคนเนาะ สร้าง ถ้ากินให้ดีๆมันสิเป็นอย่างมัน คนก็ภูมิใจตัว ผู้เลี้ยงก็ได้ ภูมิใจว่าสร้างกินยาดีก็มันเอามาให้กินกันตัว โอ้ กินกินกินย่ายกิน เฝ้ากินเฝ้าได้ครับส่วนตัว ที่ให้ไปอยู่ห่ม แต่มือนี้เบิดมือบ่เห็นมีแดดเลยมือ แดดก็แดดน้อยๆแป๊บเดียว โอ้เหลือบกัดสร้าง เฮาลาเฮา เฮาลาเฮาสิตีเหลือบเหลือบให้ โอ้ย สองตัว เฮาลาเฮา เฮาเฮาเฮา ไปทางไหนล่ะตัวหนึ่ง ทางพี่บ่ เฮาลาเฮา บ่เห็น ไปทางไหนบุ สิไปไสละบัดนี้ สิไปไส กินอันไหนก็ว่าพ่อสิคือ กินไปเป็นหยัง พ่อคนสำบายสำบายนี่เป็นหยัง เลี้ยงซุมือพี่น้องเอามาเลี้ยงซุมือซุมือ ท่านบ่ได้ดอก ต่างยังออกกำลังกายไป พาไม่กินซุมือ หญ้าก็งาม แถวนี้อยากห้างแน่ แต่ว่าสีโล่งๆปกติกินโล่งๆอย่างที่เลย ไม่มืดๆบ่อยากกินดอก สีโล่งๆ ปลาโล่งๆมันมักกิน ฝากไว้เด้อพี่น้องเลย วิถีควาญชรา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ วิถีควาญชรา จะได้หา คลิปดีๆมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ขอฝากขอฟังไว้ ให้ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ขิมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจงอยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บกระยาให้ได้ความไข้ยาให้มี สุขภาพแข็งแรงทั่วทั้งครอบครัว พระสยามเทวาธิราชคุ้มครองป้องกัน ภัยให้อยู่เย็นเป็นสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้แล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ